ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมาติดตาม เลขปู่ 40 เนาะครับเนาะปู่ 40 งวดที่ผ่านมาล่าง 64 65 2 ตัว เข้า 64 ตรงๆนะครับเนาะ ครับงวดนี้จะได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
ให้4กับ6กอดข้อกันมาเฉยพี่น้องผู้ชม
นี่ที่
ครับผมงวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ครับผมงวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานเนี่ยแตกล่างตรงๆเลย
วิ่ง4กับ6ล่าง วิ่ง4กับ6ล่าง
หลักสิบ หลักสิบโอ้ครับผมนี่ครับพี่น้องอีซี่ หลักฐาน
16
เมื่อวันที่16ที่เขาที่ผ่านมา เขา64ผู้ให้64 65เขาที่64ล่างตรงๆอ่ะมื้อนี้ มาเบิ่งกันต่องวดปูจะให้ตัวใดกัน ของงวดวันที่1ธันวาเนาะปูเนาะ ครับผมนี่มาเบิ่งกันพี่น้องที่ครับผม อ่ะพ่อเพชรเอาขึ้นมา ตัวนี้สวบก่อนนี่
งวดที่แล้ว
ครับผมงวดที่แล้วกับงวดนี้
ล่าง
วิ่งรูดครับผม
6 กับ 9 FC
วันนี้ปูให้วิ่ง6กับ9ปู
วิ่งรูด6กับ9เน้นที่9
เน้นที่9ครับผม
งวดก่อนเฮา วิ่งรูด4กับ6เน้นที่6
ครับผม
หลัก10มันนะ
งวดนี้ วิ่งรูด6กับ9เด่นที่9ก็มี91 96 97 98 98จะไหวอยู่บ่ปู
มาของมือ98
มาคู่มือ
มาคู่มือ
98มาคู่มือ
มื้อนี้ก็มาแล้ว98
มือนี้ก็มา
ครับผม เอาครับผม98ก็มาอีกเก้าพี่น้องพี่ครับผม เอาตัวเด่นตัวเน้นนี่ปูให้เน้น96คุณบ่ปู
91
91 กับ
91 96ปูแต่ว่าวงกลมให้
เขาเน้นสุดๆคือ96
ครับเน้นที่สุดคือเก้า
เลย
เน้นเลยบ่ต้องกลับมันบ่ปู
ตรง
แต่ซุมนั้นกลับเบิด
ๆอันนี้ก็ตรงๆให้กันเนี่ย
ครับตรงๆ
บ่
คือกับตัวรอง
FC สังเกตมื้อนะครับว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นวงกลมให้65แม่นบ่ครับเรียกออก64งวดนี้วงกลมให้96มันสิออก91นี่เนี่ย
เป็นไปได้
เจ้าเขย่าแล้วหกบ่อยู่
6บ่อยู่
โอ้
6ทีนี้มาเป็น1
หกมาหลายงวดแล้ว
ครับนี่ปูให้แต่ล่างซะก่อนบ่ครับผม ให้แต่ล่างไปอย่างเดียว4คู่ แต่ส่วนฮอดโค้งสุดท้ายนี่ปูสิตัดเหลือ2คู่เนาะปู
ตอนนี้ก็เน้นให้2คู่คือเก่า
ก็ทำเน้นให้2คู่เนาะปูเนาะ
ครับผม
นะครับผม
อันนี้ให้ชุดเต็มได้ชุดเต็มมันมีอยู่4คู่
โอ้ชุดเต็ม4คู่
ชุดเต็มเต็มมีอยู่4คู่
ครับผม
ที่25
งวด
ใส่จริงมาแล้วหางวดซ้อน
ครับงวดที่25เข้ามา5งวดซ้อน นะครับสูตรนี้พี่น้องชม เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ เอาไปจับกันไปพิจารณาวิเคราะห์ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
วิ่งเน้นเก้าตัวนี้เนาะเน้นเก้า
เพราะว่า
เน้นที่เก้า
ปูให้แบบ
ตัววิ่ง
งวดที่ผ่านมาเฮาก็เน้นที่6หลัก10
ครับผม
มันเฮาเลยมาวิ่ง4มาได้ทั้ง
อ๋อหลัก10ล่าง6กับ9เน้นที่9เด้อ
เฮาเลยมาเน้น4โค้งสุดท้ายนะ
ครับผมโอ้มาเน้น4โค้งสุดท้าย
หลัก10
ครับผมวันนี้ให้5 6กับ9เน้นที่9พี่น้อง FC ครับผม
เน้นที่9เม็ดเดียว
9เม็ดเดียวหลัก10ล่าง
หลัก10บ่ปู
แม่นหลัก10
10ล่างเม็ดเดียว9
ครับผม
เมื่อก่อนเฮาก็6เม็ดเดียวหลัก10คือกัน
ครับโอ้หลัก10 6เป็นเดียว ก็เข้าที่64
มันเฮาเลยมาวิ่งที่0โอ้วิ่งที่4 เพราะว่า4นี่สามารถมา10มาหน่วยได้
ครับผม ครับผม
ช่วงโค้งสุดท้ายเหลือ64เม็ดเดียวเด้65มันตัดทิ่ม
6 5ตัด
65ตัดทิ่ม
โอ้เดี๋ยวเม็ดเดียว64แค่เนี่ย
64
แม่น
โอ้โค้งสุดท้ายแท้
โอ้โค้งสุดท้ายบ่ได้มาเนาะ
สังเกตว่าที่เฮาขีด
เพิ่นมาเปิดดวงมาเปิดดวงอาจารย์เขียนให้64เม็ดเดียว
ครับผมเอางวดนี้อาจจะปู่ก็สิตัดเดี๋ยวเม็ดเดียว
ให้จังซี่ไปตัดเอา
เอาว่าสิตัดให้ว่าแม่นบ่ปู่ว่าสิเขียนให้เม็ดเดียวว่าแม่นบ่
แต่นี่ยังบ่ตัดอยู่นี่
ยังต้อง
เอา FC ท่านใดที่อยากเสริมดวงนะพี่น้อง FC ครับผม
อันนี้ใบนี้เป็นใบแรกที่ยังไม่ตัด แต่พอใกล้โค้งสุดท้ายปู่คนตัดเหลือ64เม็ดเดียว
ครับผม
มันได้เป็นสี
ตรงๆ
สี
ได้เป็นสี
เฮามาเน้น
สีชมพูให้
เน้นสี
ครับผม
อันนี้ก็ช่วงโค้งสุดท้ายเนาะตอนนี้ก็หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนั่นล่ะ
ครับหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
สำหรับ
คือล่างลอตเตอรี่มากอะจัดไปเลยพี่น้อง FC ครับผม
ก็สังเกตตัวที่เฮาขีดเห็นบ่งวดก่อนขีดมึงเดียว
ครับผม
เห็นบ่
ครับ
ๆขีด64
ขีดมึงเดียวเห็นบ่
ครับ
งวดนี้ขีดสองว่ะ
ครับ
วันนี้ขีดสอง
มีตัวร่องความ
เอาหนักแก่ได้พี่น้อง FC ครับผม
อันที่เฮาขีดนี่มาเน้นเห็นบ่เฮาจะมาวงที่หลัง
สิบ่ได้มาเสริมดวงว่าปู่ก็สิเขียนให้ตัวเดียว
อันนี้ก็จะขอให้ขอตัวเดียวก็เลย
เจ้าขอชุดเดียว
แม่น
ครับผมเอา FC ท่านใดอยากมาเสริมดวง ปู่เขาจะเขียนให้ตัวเดียว มาเสริมดวงนะครับ พี่น้องพิกัดอยู่ที่วัดคอนสวรรค์หมู่บ้านศรีสุข
งวดที่ผ่านมาเป็นชุดวัดดวง
งวดที่แล้วนะปู่
แม่นชุดวัดดวงเลย
อืม
จากเลข14 คู่นะ
โอ้
ล็อกเต็ม14 คู่งวดที่ผ่านมา
ครับผม
นี่ชุดวัดดวง
วัดดวงนี่ปู
แม่น
ดวงคือดวงดีเลยปูดวงดี
เนาะ พระเจ้าดวงดี
ดวงดีตัวเล็ก
นี่ให้มาชุดวัดดวงนี่จาก14คู่
ครับผม
ดวงดีครับผม
นี่จาก14คู่นี่4กับ6หลัก10เป็นบ่เฮาก็มาเอาตัวนี้มาวางเป็นหลักหน่วยเห็นบ่4นี่มันสามารถมันได้มาเด่นที่4นี่
ครับผม
เด่นที่4เฮาเลยหลุดหลัก4เห็นบ่
อืม
10ตัวบ่เกี่ยวกับตัดกับดับ
ครับผม
บัดนี้ถ้า6มามันจะมาได้4ตัวคือ60 61 64 69เห็นบ่ บัดเฮามาเด่นที่4สุดๆบัด6 64นี่เลยมีได้ บัดเฮามายกมาในใส่นี่6สังเกตเบิ่ง6ขาบ่มีเห็นบ่ มันเลยไม่ขีดตัวเดียวเห็นบ่
เป็นที่มา
เอางวดนี้ดิปู่งวดนี้ไม่เบิ่งดิปู่
เป็นที่มาที่เหลือชุดเดียว
ครับผม
ที่เหลือชุดเดียว
เหลือชุดเดียว
อันนี้งวดนี้เต็มเต็มเต็มสุด มันจะมีอยู่14คู่
ครับผม
ก็ หาลอตเตอรี่กันก่อน
งวดก่อนมีอยู่14คู่เต็มสุดมันหลายเฮาเลยคัดเอาวัดดวงมาเลย
ครับผม
งวดนี้ เต็มเต็มของสุดนี่มันจะมีอยู่4คู่เท่านั้น นี่
โอ้หน่อยหน่อย
1 6 7 8งวดที่50
งวดนี้ก็วัดดวงคือกันบ่ปู่
มาตัวนะมา1ซึ่ง2
งวดนี้ก็วัดดวงคือกันเนาะ
แม่น
ครับผม วัดดวง4คู่
วัดดวงเต็มสูตรเลยงวด
เต็มสูตรเลยโอ้
ดับเครื่องส้นเลย
ครับผม
ตรง
ใกล้โค้งสุดท้ายก็คงจะเหลือเม็ดเดียวเหมือนเดิม สังเกตเบิ่งเด้อ
ให้สังเกตเบิ่งขีดใต้
ๆขีดใต้
91 96 สองคู่นี่ เอาทั้งสองคู่เลยพี่น้องที่รักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่
นี่เด้อปูนี่
มันมีอยู่แค่4คู่เท่านั้นน่ะ
หกบ่เอาบ่ปูครับปูบ่บ่หกบ่หลักสิบไหม
เขาเขย่าหนีแล้ว
6กับ9
เน้นที่9เม็ดเดียว
หลัก 10แต่ว่าเฮาเน้น
ที่9
ขึ้นจังหวัดกว่าเน้น4กับ6เขาเน้นที่6มัน
ครับผม
นั่นน่ะ
โอ้
วันนี้เขาเน้นที่9
คันเต็มชุดมันก็มี8คู่ที่ปุ่นบ่นี่61 66 67 68เมื่อปู
สามารถเป็นได้แต่ว่าเฮาเอาแต่ตัวเน้นๆให้เลย
ครับผม
มันจะเป็นหลายตัวเนาะ
มันจะเป็นหลายตัว
เป็นหลายตัวเอาแขนๆเลย
แมน
ให้สังเกตเบิ่งพี่น้องที่ขีดใต้เลข9งวดที่แล้วขีดใต้เลข6นะครับผมงวดนี้
มันจะมีอยู่2ขีด แต่ว่าเฮาเล่นเน้นสุดๆให้เลยนะ
ครับผม
ผม
เอาโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายอยู่นำกัน
ที่เฝ้าไปหา
โค้งแรกโค้งสุดท้ายนำกันเนาะปู่
มันจะบ่มี
สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ
โอ้ครับผมจนฮอดโค้งสุดท้าย
ก็ถือว่าบ่หลายหาง
จนฮอดมือเลขออกครับปู่เนาะ
มีสี่หางนะครับ FC
แต่ว่าผู้เบิ่งดีๆนี่ ในปี65ยังไม่หลุดเด้อนี่อันนี้ปี65ก็ยังไม่หลุด
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาเน้นเม็ดเดียว
อันนี้ไปยูเทิร์นมาปูเนี่ย
ฮะ
ไปยูเทิร์นมาครับเนี่ย
บ่
ตรง
ตรงๆก็ตัวนี้มันเป็นหลักสิบอยู่แล้วนะ
หลัก10 9
เขาฟันหลักสิบเก้า
เน้นที่9เม็ดเดียวหลักสิบ
ร่อง6นะ
ครับ
แต่ว่าเขาบ่เอาตัวร่องก็ได้
ก็เป็นแนวทางดี
แต่มันมามันก็จะมาหลักหน่วยคือจังตัวนี้
ครับผม
คลิปแรกที่ไทยเปิดดวงเนี่ยเพิ่นลง46
อาจจะมาที่ 96 ตัวเน้นวงกลม
นี่ก็เม็ดเดียว
FC คงจะเข้าใจได้พี่น้อง FC ครับผม เอาฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ ปู่40 ให้ต่องวดแบบไม่ยั้ง
ตัวตรงๆ
คืออดใจบ่ไหวพี่น้องชม
ตรง
ให้กันไม่แล้ว
ครับผมเอา
อยากได้เม็ดเดียวมาเปิดดวง
ครับผมครับผม
อยากได้เม็ดเดียวมาเปิดดวง เปิด
ครับ FC นี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเลขปู่40 ให้เน้นๆล่างนะครับเนาะบ่ครับ4กับ6 จับคู่มี64 65นี่ครับเห็นบ่ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็จะเอามาให้เบิ่ง ครับบัดนี้งวดนี่ FC ก็เห็นแล้วเนาะแต่พ่อแต้มก็จะมาขอสรุปอีกครับ FC ครับ
กระซ้ำสดล่อหมา ไป อาจารย์พาไปผู้นั้นเจ้าดำหน้าแล้วชื่นเข้าไปนี่ตมบันนี่ตมแล้ว
ครับ FC นี่คือวันที่1 ธันวาคม 65เนาะครับเนาะปู่ 40 ฟันธงล่างครับล่าง 6 กับ 9 ปู่เพิ่นเน้นที่9เนาะครับหลัก10เนาะจับคู่มี 91 96 97 98แต่เอาปู่เพิ่นเน้นที่ 96 กับ 91นี่แหละครับที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้เนาะครับเนาะ ครับนี่คืองวดวันที่1 ธันวาคม 65นี่ครับ FC แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ ปู่ 40 ปล่อยเน้นๆล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ มีแค่นี้เนาะครับ FC เนาะเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้มีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
เป่าสักเก้ก็คือ